แม่น้องชมพู่โชคใหญ่หล่นทับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองขอบคุณสวรรค์ที่เมตตา เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวิตรีวงศ์ศรีชา ซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องชมพู่ คดีความที่มียืดเยื้อมานานหลายปีกับลุงพล และยังคงเป็นคดีที่มีผู้คนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านแม่น้องชมพู่นั้นโชคใหญ่หล่นทับ ได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์ลอตเตอรี่เลข ห้าสามเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง จำนวนหนึ่งใบ ซึ่งเป็นเลขที่ตรงกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นรางวัลที่สองรับเงินก้อนใหญ่จำนวน สองแสน บาท โดยทางด้านแม่น้องชมพู่ได้โพสต์ข้อความเอาไว้เพียงสั้นๆว่า ขอบคุณสวรรค์ที่เมตตา และยังไม่ได้เปิดเผยถึงที่มาเลขเด็ดแต่อย่างใด แต่งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับแม่น้องชมพู่กันล้น เฟซบุ๊ก เลยทีเดียว งานนี้ต้องบอกเลยว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ทางเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ